ค่ะแล้วก็มาดูสำหรับปุ่มถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม F เจ็ด นะคะ ถ้าท่านไหนเนี่ยกด F เจ็ด แล้วมันอาจจะขึ้นเป็นเพิ่มลดแสงก็กดฟังก์ชันไปด้วย แล้วก็กด F เจ็ด ก็คือกดพร้อมๆกันเลย เพราะว่าคอมพิวเตอร์บางตัวเนี่ยก็คือต้องกดปุ่มฟังก์ชันไปด้วย แล้วก็กดปุ่ม F เจ็ด ไปด้วยนะคะสำหรับปุ่ม F เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นปุ่มนะคะ การดูกราฟหุ้นรายตัวนั่นเองนะคะ default เดิมเนี่ยเขาก็จะเป็นดัชนีเซตขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นหุ้นตัวไหนเราสามารถนะคะ คลิก Active ตรงหน้าต่างช่องกราฟ แล้วก็พิมพ์ symbol หุ้นตัวที่เราต้องการดูได้เลยนะคะ อย่างเช่นฟ้าพิมพ์เป็น เอ โอ ที แล้วก็ Enter แบบนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนหรือว่า candlestick ให้เราขึ้นมาเลยนะคะ เป็นการดูกราฟหุ้นรายตัวนั่นเองนะ ซึ่งด้านบนสุดเนี่ยเขาก็จะมีการบอกชื่อเต็มของหุ้นตัวนั้นไว้นะคะ แล้วก็มีการวงเล็บนะคะ symbol เอาไว้ด้านหลังก็คือ เอ โอ ที นั่นเองนะ ชื่อเต็มก็จะเป็น Airport of Thailand นะคะ แล้วก็ช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็น volume นะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายนี่ก็จะเป็น value นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ช่องหลักๆนะคะสำหรับช่องด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวแท่งเทียนหรือว่า candlestick เนี่ยจะเป็นขนาดช่องที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ก็ลักษณะแท่งเทียนเนี่ยก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะสำหรับสีแดงเนี่ยก็คือราคาปิดนะคะ น้อยกว่าราคาเปิดนั่นเอง ซึ่งก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการที่ราคาเนี่ยมีการลดลงระหว่างวันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแท่งสีแดงนะคะ ถ้าแท่งสีเขียวเนี่ยก็คือราคาปิดนะคะ มากกว่าราคาเปิด ถ้าพูดง่ายๆก็คือราคาเพิ่มขึ้นระหว่างวันนั่นเองนะคะ ส่วนตัวไส้เทียนเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกนะคะ ถึงความสวิงของราคาตั้งแต่เป็นราคาต่ำสุดแล้วก็ราคาสูงสุดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวไส้เทียนสีเหลืองนะคะ ตรงกลางนะ ส่วนเส้นเนี่ยตัวโปรแกรมนะคะเขาจะมีการใส่เส้น moving average เข้ามาให้นะคะจำนวนทั้งหมด ห้า เส้นด้วยกัน ก็จะเป็นตัวแทนของระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะ โดยตัว อี เอ็ม เอ เนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วย ห้า day สิบ day ยี่สิบห้า day เจ็ดสิบห้า day แล้วก็ สองร้อย day นั่นเองนะคะสำหรับเส้น moving average ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถดูเป็นการวิเคราะห์กราฟแบบเบื้องต้นคร่าวๆง่ายๆได้นะ แบบง่ายมากพื้นฐานเบสิกมากเลยนะคะ ก็คือเส้น moving average เนี่ยเราสามารถดูนะคะเป็นแนวรับหรือว่าแนวต้านของตัวราคาได้นะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเส้น moving average นะคะทั้ง ห้า เส้นเนี่ยอยู่เหนือราคาปิดนะคะ แสดงว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแนวต้านค่อนข้างเยอะนั่นเอง เพราะว่าแบบเส้น moving average เนี่ยเขาก็จะคอยทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ดังนั้นเนี่ยการที่ราคาเขาจะทะลุแนวต้านไปได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคในการขึ้นของราคานิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าราคาอะค่ะอยู่เหนือเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้นเนี่ยอยู่ใต้ราคานะ แสดงว่าหุ้นตัวนั้นนะคะมีแนวรับที่ดี หมายความว่าถ้าเกิดว่าราคาเขาตกลงมาเนี่ย moving average ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับคอยตกขึ้นไป นั่นเองก็คือสันนิษฐานไว้ก่อนว่าค่อนข้างดีนะ ถ้าหุ้นที่มีแนวรับดีนั่นเองนะคะ กับอีกอย่างหนึ่ง moving average เนี่ยเราสามารถใช้ดูเป็นแนวโน้มของราคาได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้นนะคะแบบเหมือนมีแนวโน้มเส้นชี้ลงทั้ง ห้า เส้น ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าหุ้นตัวนั้นนะคะมีแนวโน้มที่เป็นขาลงอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้นเนี่ยเขาแบบมีแนวโน้มค่อนข้างชี้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้คิดไปเลยว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ากำลังจะเกิดเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ หรือถ้าเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้นเนี่ยเขาอาจจะ sideway อยู่ แล้วก็ค่อยๆเริ่มมีการกระจุกตัวนะคะ ถ้าเริ่มมีการกระจุกตัวเนี่ยให้เราจับตามองดีๆเลยว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยตัวราคาค่ะ ปิดยืนเหนือเส้น moving average ทั้ง ห้า เส้นได้ แสดงว่าเขากำลังเริ่มมีการจะระเบิดเทรนด์เป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง ที่ฟ้าบอกไปว่าในตัว เอฟ เก้า เนาะที่มีหน้า สองสี่แปดแปดห้า แล้วก็ สองสี่แปดแปดหก ก็คือเขาคัดจากตรงนี้เนี่ยค่ะ คือเส้น moving average กระจุกตัวและราคาปิดยืนเหนือเส้น moving average ทั้ง ห้า ตัวได้ เขากำลังจะมีการเริ่มระเบิดเทรนด์เป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าเส้น moving average เริ่มกระจุกตัวแล้ว แต่ว่า ราคาเนี่ยไม่สามารถปิดยืนเหนือเส้นได้ก็คือปิดยืนต่ำกว่าเส้น moving average ทั้ง ห้า เนี่ยก็ให้ระวังพึงระวังไว้นิดนึงว่าเขาอาจจะเริ่มมีการระเบิดเทรนด์เป็นเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะใช้ moving average ในการดูนะคะ แนวรับแนวต้านแล้วก็ดูว่าเป็นเทรนด์แนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือว่ากำลัง sideway อยู่นั่นเองนะคะ และในตัวแท่งเทียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะอยากจะทราบรายละเอียดของแท่งเทียนวันไหนเนี่ยให้เราเอาเมาส์นะคะไปคลิกที่แท่งเทียนนะคะ แท่งนั้นนะ จากนั้นเนี่ยมุมบนซ้ายมือเขาจะมีกรอบเล็กๆขึ้นมานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็น high low open แล้วก็ close ของแท่งนั้นๆนะคะ รวมถึง อี เอ็ม เอ moving average นะคะ ทั้ง ห้า เส้น ห้า day สิบ day ยี่สิบห้า day เจ็ดสิบห้า day แล้วก็ สองร้อย day ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นการบอกวันที่นะคะ ซึ่งการบอกวันที่ในโปรแกรมเนี่ย จะเป็นการบอกแบบเดียวกันทั้งหมดเลย ก็คือจะเป็นการเอาเดือนขึ้นก่อนนะคะ slash ตามด้วยวันที่ แล้วก็ slash ตามด้วยปีคศนั่นเองนะคะ จะเป็นแบบเดียวกันทั้งโปรแกรมเลยนะ ก็คือเดือนขึ้นก่อน ตามด้วยวันที่ แล้วก็ตามด้วยปีคศนะคะ อ่า โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาในหน้า เอฟ เจ็ด แล้วใช่ไหม ก็จะมีปุ่มการตั้งค่าเยอะแยะมากมายอย่างที่ฟ้าบอกไปว่า เวลาเราเข้าไม่ว่าจะเป็น เอฟ แปด เอฟ เก้า หรือว่า เอฟ เจ็ด เนี่ย การตั้งค่ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามหน้าที่เรา Active อยู่สำหรับหน้า เอฟ เจ็ด เนี่ยเป็นหน้ากราฟ ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือก็จะเป็นการตั้งค่าหน้ากราฟนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวฟ้าลองมาบอกคร่าวๆก่อนรบกวนกดนะคะ Shift เอฟ เจ็ด นะคะ ปุ่ม Shift จะอยู่เหนือปุ่ม Control นะคะ แล้วก็กด เอฟ เจ็ด กดพร้อมๆกันเลยนะคะ Shift เอฟ เจ็ด นะ กด Shift เอฟ เจ็ด นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ของฟ้ามันจะเป็นการเพิ่มลดแสงเนาะ ไม่งั้นไม่งั้นเราต้องกด Active ดูก่อนนะคะ อ่า เมื่อสักครู่ฟ้าอาจจะไม่ได้ Active ทีนี้เราฟ้าก็ Active แล้ว แล้วก็กดปุ่ม Shift เอฟ เจ็ด นะคะ เมื่อเข้ามาที่ปุ่ม Shift เอฟ เจ็ด เนี่ยสังเกตว่าเขาจะเหลือแค่ตัว candlestick หรือว่าตัวกราฟแท่งเทียนนั่นเอง เขาจะตัดพวกเส้นต่างๆออกไปทั้งหมด volume value ก็ตัดออกไปเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่ตัว candlestick หรือตัวแท่งเทียนนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าเขาก็จะมี gap ของวันหยุดอยู่นะคะ วิธีการปิด gap ของวันหยุดเนี่ยกดปุ่ม Ctrl N นะคะ ซึ่ง gap ของราคาจะยังอยู่นะ เราจะปิดแค่ gap ของวันหยุดนะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเรากด Shift เอฟ เจ็ด แล้วอะค่ะ ก็จะเหลือแค่ตัวกราฟ คราวนี้เนี่ยเราอยากจะเพิ่มพวกเครื่องมือต่างๆ ก็คือการตั้งค่าหน้ากราฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแนะนำนะคะหน้าเครื่องมือที่ฟ้าได้ใช้บ่อยๆ อาจจะไม่ได้ใช้ทุกปุ่มนะคะ แต่ว่าปุ่มที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะได้ใช้จริงๆเลยนะคะ ปุ่มแรกนะคะจะชื่อว่าปุ่ม Add Overlay นะคะ ปุ่มการใส่เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมแล้วก็พื้นหลังสีเทานะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม Add Overlay นะคะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อตุ่มของตัวนั้นขึ้นมานะคะ เมื่อเราเจอ Add Overlay เราก็กด drop down ลงมาได้เลยนะคะสำหรับเครื่องมือปุ่ม Add Overlay เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเครื่องมือที่วางซ้อนทับบนแท่งเทียนเลย อย่างเช่นตัว Moving Average นะคะ Bollinger Band เครื่องมือพวกนี้เนี่ยเราจะวางซ้อนทับบนแท่งเทียน เราจะไม่วางแยกกับแท่งเทียนนะคะอ่ะฟ้าฟ้าคลิกลงมาแล้วแล้วฟ้าอยากจะเพิ่ม Bollinger Band ฟ้าก็เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ เขาก็จะเพิ่มเส้นตัวนี้แล้วก็มี บี บี Top นะคะ บี บี Bottom ขึ้นมาให้เราดูด้วยนะคะ หรืออยากจะเพิ่มเป็นเส้น Moving Average นะคะ เราก็เลือกไปที่ปุ่มเดิม Add Overlay จากนั้นคลิกลงมาแล้วก็เลือกเส้น Moving Average ก็จะเพิ่มมาให้แบบนี้ คราวนี้ทุกเส้นที่เพิ่มเข้าไปเราสามารถปรับตั้งค่าได้ทุกเส้นเลยนะคะ วิธีการปรับตั้งค่าเนี่ยให้เราคลิกขวานะคะ จากนั้นเนี่ยเลือกพารามิเตอร์นะคะ เมื่อเราเลือกพารามิเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือที่เราต้องการปรับขึ้นมาให้ อย่างเช่นตัว Candlestick Bollinger Band หรือว่า Moving Average กรณีนี้ฟ้าขอยกตัวอย่างเป็น Moving Average เนาะ ฟ้าก็เลือก Moving Average ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาใน Moving Average แล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกตัว type ของ Moving Average ได้นะคะ ตัว type ของ Moving Average เนี่ยจริงๆ มีหลายประเภทมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Expo นะคะ Hamming Modify นะคะ Simple เราก็สามารถเลือกตามความต้องการของเราได้เลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ เขานิยมใช้กันนะ ก็จะเป็นตัว Expo นะคะ ตัว Period นะคะ เราก็สามารถปรับได้ Period ก็ สามารถพิมพ์ตัวเลขตามที่เราต้องการได้เลย ถ้าเป็น ห้า day เนี่ยอาจจะ สำหรับท่านไหนที่เล่นระยะกลางก็อาจจะน้อยไปเนาะ เราก็อาจจะเพิ่มเป็นสัก ยี่สิบห้า นะคะ พิมพ์เลข ยี่สิบห้า ไปได้เลย จากนั้นเนี่ย ตัวสีนะคะก็จะเป็น color เดิมเนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวอยู่ แต่เราสามารถเลือกสีต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลย เช่นฟ้าอาจจะเอาเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้เราก็คลิกเลือกเป็นสีเหลือง จากนั้นเนี่ยความหนาความบางของเส้น ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเส้นมันบางเกินไป อยากจะหนา อยากจะให้มันหนาขึ้น เราก็มาเลือกความหนานะคะ ตรงพิกเซลได้ เดิมจะเป็นหนึ่งอยู่ ฟ้าอาจจะเลือกเป็นสักสามเนาะ เมื่อฟ้าเลือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟ้าก็กด apply การกด apply เนี่ยคือการกดดูตัวอย่างโดยที่เรายังไม่ออกจากหน้าการตั้งค่านั่นเอง เราก็กด apply ดูก่อนนะคะ ถ้าเรา apply แล้วเรารู้สึกว่าเออตัวอย่างมันโอเคแล้ว ความหนาของเส้นต่างๆโอเค period โอเคแล้ว เราก็ค่อยกดโอเค หน้าต่างการตั้งค่าก็จะหายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเส้นนะคะ ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ ถ้าอยากจะตั้งค่าเส้นตัว Bollinger Band ก็เหมือนกันนะ คลิกขวาเลือกพารามิเตอร์ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเลือก Bollinger Band นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าเหมือนกันเลยอ่าอันนี้จะเป็นการเพิ่ม add overlay ก็คือเครื่องมือที่วางซ้อนทับบนแท่งเทียน ถัดมาจะเป็น add study นะคะ add study เนี่ยจะเป็นการวางบนแกนราคาเดียวกันนะคะ ถัดมาจะเป็น replace study นะคะ replace study เนี่ยก็คือการวางเครื่องมือใหม่ลงไปแทนเครื่องมือเก่าเลย อย่างเช่น อยากจะวาง MACD ลงไปแทนแท่งเทียนเนี่ยเราก็คลิก MACD เลย เขาก็จะเป็นการวาง MACD ลงไปบนแทนบนแท่งเทียนเลย แท่งเทียนก็จะหายไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลบตัวเก่า แล้วก็วางตัวใหม่ลงไปเลยนั่นเองนะคะ ถัดมาจะเป็น add study to new split นะคะสำหรับปุ่ม add study to new split เนี่ยคือการนะคะวางเครื่องมือนะคะ โดย split ช่องแยกออกมาจากตัวแท่งเทียน เครื่องมือตัวไหนบ้างที่เราจะไม่นิยมวางซ้อนบนแท่งเทียนก็จะมีอย่างเช่นพวก MACD นะคะ พวกนี้เนี่ยตัว slow stochastic เราจะไม่วางซ้อนทับบนแท่งเทียนนะคะ เราจะวางให้มัน split หน้าจอแยกออกมา อย่างเช่นฟ้ายกตัวอย่างเลยเป็น MACD เห็นไหมคะว่าเขาจะมีการ split ช่องด้านล่างนะคะ ลงมาแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าเราอยากจะเป็นเอาเป็นตัว slow stochastic นะคะ เราก็เลือกเป็น slow stochastic นะคะอ่าก็จะวาง split นะคะ ช่องแยกออกมาอีกนะคะ ซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถวางไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ฟ้าอยากเอาเพิ่มก็อาจจะเลือกเป็นตัว volume อ่ะใส่ volume เข้าไปหน่อยนะคะ ก็จะ split ไปได้เรื่อยๆ แต่เราสังเกตว่ายิ่งเราจะ split ลงไปเยอะๆค่ะ ตัวแท่งเทียนเนี่ยความกว้างของเขาเนี่ยตัวช่องแท่งเทียนก็จะเริ่มค่อยๆ ถูกบีบลงไปนะ ดังนั้นเนี่ยตัวแท่งเทียนก็อาจจะค่อยๆ แคบลงนะคะ ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าใส่ตัว split เยอะเกินไปและอยากจะเอาตัวช่องหน้าต่าง split เนี่ยออก เราสามารถเอาออกทีละช่องได้นะคะ อย่างเช่นฟ้าอยากจะเอาช่องตัว slow stochastic ออก ฟ้าก็เอาเมาส์เนี่ยไปคลิกซ้าย active ตรงช่อง slow stochastic ก่อน ใจความสำคัญก็คือถ้าเราอยากจะเอาช่องไหนออกให้เราคลิก Active ช่องนั้นก่อนเสมอนะคะ เราจะทราบได้ยังไงว่าช่องนั้น Active แล้วเราสังเกตว่านะคะ กรอบเขาเนี่ยจะมีเส้นสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยขึ้นมารอบๆนะคะ ก็คือเป็นการบอกว่าเรา Active ช่องนั้นอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยฟ้าเลือก slow stochastic แล้ว จากนั้นเนี่ยฟ้าก็มาเลือกเครื่องมือด้านบน เขาจะมีปุ่ม remove split นะคะปุ่ม remove split ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ช่อง แล้วก็ด้านล่างขวามือเนี่ยเขาจะมีกากบาทเล็กๆอยู่นะคะ ถ้าเราเอามาไปชี้ก็จะมีชื่อปุ่มขึ้นมาเลยว่า remove split ก็คือการลบทีละ split นั่นเองนะอ่ะฟ้าก็คลิกลงไป เห็นไหมคะว่าก็จะเป็นการคลิกลบนะคะ ตัวเมื่อสักครู่เป็น slow stochastic เนาะ ลบออกไปเลย ถ้าเราอยากลบ volume ก็วิธีการเดียวกันคือคลิก active ช่อง volume ก่อน จากนั้นเนี่ยเลือก remove split นะคะ ก็จะลบออกไปแบบนี้เลยอ่าอันนี้จะเป็นการลบ split ที่เราเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยตัวเส้นด้านบนเหมือนกัน เส้นด้านบนเนี่ยเพิ่มได้ก็ลบได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราอยากจะต้องการลบเส้นด้านบนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใส่เส้นเยอะเกินไปและอาจจะบังตัวแท่งเทียนเนาะ เราก็สามารถลบทีละเส้นก็ได้ หรือเราจะลบทั้งหมดก็ได้ ถ้าลบทั้งหมดเนี่ยเราจะเลือกเป็น delete all trend line นะคะ จะเป็นเครื่องหมายกากบาทที่ใหญ่ที่สุดเลยสีแดงเนาะ แล้วก็คลิกลงไปนะคะ เขาก็จะลบนะคะทุกเส้นนะคะของเราแบบนี้เลย แต่ว่าเราต้องคลิก Active ช่องหน้าต่างนั้นก่อนนะ หรือว่าเราอาจจะคลิกขวาก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น delete all trend line ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆเนี่ยเราสามารถคลิกขวาก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นด้านบนก็ได้นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการลบทีละตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะลบทีละตัวหรือจะลบทุกเส้นก็ได้นะคะ โอเค อ่า ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ ของตัว เอฟ เจ็ด เดี๋ยวฟ้าขอเคลียร์กราฟนิดนึง ก็จะกด Shift เอฟ เจ็ด อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ฟ้าจะเคลียร์ทุกอย่างให้เหลือ เอฟ เจ็ด คราวนี้เนี่ยหน้า เอฟ เจ็ด นอกเหนือจากการตั้งค่าต่างๆแล้วอะค่ะ เราก็สามารถเปรียบเทียบกราฟได้นะคะ ทีนี้การเปรียบเทียบกราฟเนี่ยในหน้า เอฟ เจ็ด อะวิธีการง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะยกตัวอย่าง วิธีการเนี่ยให้เราพิมพ์นะคะ หุ้นตัวแรกลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่น เอ โอ ที นะคะ จากนั้นตามด้วย slash นะคะ เมื่อตามด้วยคำว่า slash แล้วก็ตามด้วยคำว่า set ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบ เอ โอ ที กับ set วิธีนี้เนี่ยเราจะใช้เปรียบเทียบความแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอกว่านั่นเองนะคะ เมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยเราก็กด enter ได้เลยค่ะ พิมพ์หุ้นตัวแรกก่อนนะคะ จากนั้นพิมพ์ slash แล้วก็ตามด้วยคำว่า set ก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอกว่า set นั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราได้เส้นออกมาแล้วเขาก็จะเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันยังมี gap ของวันหยุดอยู่เพราะว่ามันจะมีเส้นขาดๆแบบนี้เราก็กด Ctrl N ก่อนนะคะ เป็นการปิด gap ของวันหยุดแต่ gap ของราคายังอยู่นะอ่าโอเค ปิด gap วันหยุดเรียบร้อยเรามาดูแนวโน้มเส้นกันค่ะ ดูแนวโน้มเส้นเนี่ยดูง่ายมากก็คือถ้าแนวโน้มเส้นชี้ลงแบบนี้ค่ะ ให้เราอ่านค่าโดยการยึดตัวแรกที่เราพิมพ์เป็นหลักก็คือ เอ โอ ที เนาะถ้าแนวโน้มเส้นชี้ลง แสดงว่า เอ โอ ที เนี่ยอ่อนแอกว่าเซตความหมายของคำว่าอ่อนแอกว่าก็คือถ้าเซตขึ้น เอ โอ ที จะขึ้นน้อยกว่าที่เซตขึ้น แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซตลง เอ โอ ที จะลงมากกว่าที่เซตลง แสดงว่า เอ โอ ที เขาอ่อนแอกว่าเซตก็คือแนวโน้มเป็นการชี้ลงอ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการชี้ลงนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มเส้นเขาก็ชี้ขึ้นแล้วนะคะ แนวโน้มเส้นชี้ขึ้นอ่านค่าก็คือยึดตัวแรกเป็นหลัก แสดงว่า เอ โอ ที เนี่ยแข็งแกร่งกว่าเซตนั่นเอง แข็งแกร่งกว่าหมายความว่าถ้าเซตขึ้น เอ โอ ที จะขึ้นมากกว่าที่เซตขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเซตลง เอ โอ ที จะลงน้อยกว่าที่เซตลง อันนี้คือความหมายของคำว่าแข็งแกร่งกว่าเซตนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยหุ้นตัวไหนที่เราเราแบบอาจจะถืออยู่หรือว่ากำลังจะเข้าไปถือเข้าไปซื้อเนี่ย จริงๆก็แนะนำว่าให้แข็งแกร่งกว่าเซ็ตก็จะดีนะคะ เพราะว่าใน ช่วงนี้เนี่ยตลาดอาจจะผันผวน ดังนั้นเนี่ยการที่เราดูหุ้นที่มีสภาพคล่องสูง หรือว่าหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตมันจะย่อมดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะคะ นี่เป็นการเปรียบเทียบว่าอ่อนแอหรือแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะ คราวนี้อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆ เดี๋ยวฟ้าขอกลับไปที่หน้า เอฟ เจ็ด นะคะ สำหรับหน้า เอฟ เจ็ด เนี่ยนอกเหนือจากการตั้งค่าต่างๆ การเปรียบเทียบเทียบกราฟเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยจริงๆเราสามารถสร้างเพจนะคะเป็นของเราเองได้นะ การสร้างเพจเนี่ยสำคัญ เพราะว่าเวลาที่เราจะอยากจะเหมือนแบบสร้างเพจแล้วเวลาเราออกจากโปรแกรมเราเข้ามาใหม่เราไม่อยากจะมานั่งสร้างใหม่ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราสร้างเพจแล้วเราก็ต้องเซฟนะคะ วิธีการสร้างเพจเดี๋ยวฟ้าอาจจะแนะนำง่ายๆนะคะ เบื้องต้นเราก็เอาเมาส์เนี่ยค่ะไปชี้ตรงกรอบขวามือให้เขาเป็นหัวลูกศรชี้ออกจากกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วเราก็ลากเขาเข้ามาเหมือนเป็นการพูดง่ายๆว่าจัดหน้าต่างนั่นเองนะคะ จัดหน้าต่างจากนั้นเนี่ย ฟ้าก็อาจจะเพิ่มอีกชาร์ตนึงเข้าไป คราวนี้ปุ่มการเพิ่มชาร์ตเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ปุ่ม แถบที่สองนะคะ ก็จะอยู่หลังจานสีลงมาเนี่ยปุ่มชาร์ตนะคะ เราก็คลิกชาร์ตได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาปรับแต่งกราฟเขานิดนึง อาจจะเพิ่มเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ เอาตัวอื่นบ้างดีกว่าเนาะ มีแต่ โอ ที แล้วก็อาจจะเอาเป็นตัว บี บี แอล นะคะ เพิ่มเขาเข้าไปนะคะ และนอกเหนือจากการเพิ่มกราฟฟ้าก็อยากจะเพิ่ม ข่าวเข้าไป อยากจะเพิ่มปุ่ม New เข้าไปด้วย เพราะว่าอยากจะดูกราฟไปด้วย อ่านข่าวไปด้วยนะคะ ฟ้าก็มาจัดหน้าจอนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค เมื่อฟ้าเพิ่มหน้าจอนี้ของฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราฟ้าต้องการเซฟ วิธีการเซฟคือพิมพ์ S A V E save ลงไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็ enter ได้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นการเหมือนแบบคล้ายๆว่าขึ้นแฟ้มเข้ามาให้เราว่าเราเนี่ยอยากจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์ไหน ซึ่งแนะนำทุกท่านว่าถ้ายังไม่มีโฟลเดอร์อ่าโฟลเดอร์เป็นของตัวเอง ให้คลิกตรง user ก่อน แล้วก็สร้าง new folder จากนั้นเนี่ยตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยฟ้าก็ตั้งเป็นชื่อเล่นของฟ้านั่นเอง จากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีโฟลเดอร์ฟ้าและเราก็เลือกให้เซฟอยู่ที่โฟลเดอร์ฟ้า และเราก็มาตั้งตรง name เนี่ยเปลี่ยนชื่อเขานิดนึง แนะนำว่าเวลาตั้งชื่อ แนะนำให้ตั้งชื่อง่ายๆนะคะ อย่างเช่น เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะได้จำได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราสร้างเป็น สิบ ยี่สิบ ภาพ ดังนั้นเนี่ยตั้งชื่อง่ายๆเข้าไว้มันจะดี เพราะว่าถ้าเราตั้งชื่อและตั้งชื่อยาว แต่พอรอบหลังเวลาเราเข้าโปรแกรมมาแล้วเราจำชื่อไม่ได้เนี่ย เวลาเราพิมพ์ไปแล้วชื่อมันไม่ตรงกับชื่อเก่าที่เราตั้งอ่ะ มันจะไม่ไม่ได้ถูกเรียกภาพขึ้นมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังคือแนะนำว่าอย่าตั้งชื่อซ้ำกับชื่อหุ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะดูกราฟหุ้นตัวนั้นมันกลายเป็นเรียกภาพเราขึ้นมาแทน ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าอย่าตั้งซ้ำกับชื่อหุ้นนะคะ โอเค อันนี้ฟ้าก็พิมพ์เป็น เอ หนึ่ง เนาะ ฟ้าฟ้าอยากจะจำง่ายๆนะคะ พิมพ์ เอ หนึ่ง เรียบร้อยฟ้าก็กดโอเคได้เลยนะคะ ถ้าหน้าต่างการตั้งชื่ออการเซฟหายไปเนี่ยแสดงว่าการเซฟภาพนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าก็ลองไป Active หน้าอื่นดูเนาะ อย่างเช่นฟ้า Active อยู่หน้า เอ หก แล้วฟ้าอยากจะเรียกภาพ เอ หนึ่ง ของฟ้าขึ้นมา ฟ้าก็พิมพ์ เอ หนึ่ง แล้วก็ Enter ได้เลย อ่าเขาก็จะเป็นการเรียกภาพที่ฟ้าสร้างเมื่อสักครู่เข้ามาให้นั่นเองนะคะ นอกเหนือจากการเซฟภาพใหญ่แล้วเนี่ย จริงๆเราก็สามารถเซฟพวก Windows ย่อยได้ อย่างเช่น ที่ฟ้าแนะนำไปหน้า rank ขีด all ขีด set เนาะ R A N K นะคะ rank ขีด all แล้วก็ขีด set ก็จะเป็นการหน้าที่บ่งบอกอ่าหน้าที่ทำการ ranking แบบ real time ให้เราใน Aspen สี่จุดสอง นั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าฟ้าอยากจะเซฟแค่ Windows อย่างเช่น Impact Gainer ก็คือหุ้นที่ส่งผลกระทบให้เซตเป็นบวกของวันนี้ ฟ้าอยากจะเซฟแค่หน้าต่าง Active Gainer คือฟ้าไม่อยากจะเซฟทุกช่องอะฟ้าอยากจะเซฟแค่ตัว Active Gainer นะคะ ฟ้าก็คลิก Active ตรงช่องที่อยากจะเซฟก่อนก็คือช่อง Impact Gainer ไปคลิก Active ก่อนนะคะ เมื่อคลิก Active เรียบร้อย เราก็พิมพ์ W S A V E W save นะคะ แล้วก็ Enter ได้เลย เขาก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ เหมือนตัวเซฟเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็น save Windows ก็คือเซฟแค่ตัวช่องที่เรา Active จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกโฟลเดอร์เหมือนเดิมนะคะ อาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่นะคะ อ่า สร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่แล้วก็มาตั้งชื่อให้จำง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ฟ้าตั้งเป็น เอฟ สอง นะ แล้วก็กดโอเค อันนี้เนี่ยถ้าหน้าต่างหายไปแสดงว่าการเซฟเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ฟ้ากลับไปหน้า เอ หนึ่ง นะคะ ที่ฟ้าเซฟเมื่อสักครู่ แล้วฟ้าอยากจะเอา Impact Gainer ก็คือไอตัวช่องเล็กๆที่ฟ้าเซฟแค่ Impact Gainer อะค่ะ เข้ามาก็คือฟ้าตั้งเป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ อ๋อไม่ใช่ เห็นไหม ถ้าเราจำชื่อผิด เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะมีการสร้างนะคะ หลายภาพ เป็น เอฟ สอง หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ อ่ะ โอเค เนี่ยเห็นไหม เราอาจจะจำชื่อภาพไม่ได้ ถ้าเราจำชื่อภาพไม่ได้เนี่ย เราสามารถกดเข้าไปตรงไฟล์ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Open Page ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาดูนิดนึงว่าเราเนี่ยอาจจะมีการสร้างภาพไว้นะคะ หรือว่าถ้าไม่งั้นเราจำชื่อไม่ได้ เราก็เซฟใหม่เลย ฟ้าขอเซฟใหม่เลย เพราะฟ้าจำไม่ได้นะ ขีด อ แล้วก็ขีดเซฟ อ่ะ โอเค แล้วคราวนี้เราก็ไปเลือก Impact Gainer นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ W S A V E save W save ก็คือ save window นะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้อีก หลายท่านช่วยจำหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเราสร้างภาพเยอะมาก ดังนั้นเนี่ย เราก็อาจจะจำไม่ได้นะคะ R ใช้เป็น length แล้วกันเนาะ ใช้เป็น R R หนึ่ง อ่ะ R A หนึ่ง จำง่ายๆ เดี๋ยวจะท่องเรื่อยๆ เดี๋ยวฟ้าลืมอีก R A หนึ่ง นะคะ กดโอเค อ่า โอเคแล้ว ไปในหน้า A หนึ่ง แล้วเราก็พิมพ์ R A หนึ่ง แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าช่องที่ถูกเลือกเข้ามาก็จะมีแค่ช่อง Impact Gainer เพราะว่าฟ้าจะเซฟแค่ Impact Gainer นั่นเองนะ W save นะคะ คราวนี้เราก็มาจัดแต่งหน้าต่างของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่องอาจจะเยอะแล้วเนาะ อ่า แล้วฟ้าก็ใส่ตัว Impact Gainer เข้าไปนะคะ อาร์ เอ หนึ่ง ฟ้าก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็จัดหน้าต่างเขานิดนึง แต่ว่าถ้าสังเกตว่าถ้าเรายิ่งใส่ช่องเยอะๆค่ะ ตัวกราฟก็อาจจะถูกบีบลงไปนะคะ ก็จะไม่แนะนำให้ใส่หลายช่องนะ เราจะสร้างเป็นภาพอื่นก็ได้ สร้างหลายภาพก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องใส่หลายช่องนะคะ มันจะดูง่ายกว่านั่นเองนะคะ เมื่อฟ้ามีการแก้ไขหรือเพิ่มเติมช่อง Impact Gainer เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ย ฟ้าก็พิมพ์ S A V E ทุกครั้ง เพราะว่าถ้าไม่ได้เซฟเนี่ย เวลาเราปิดโปรแกรมไป เปิดเข้ามามันก็จะเป็นการเป็นเป็นแบบก่อนที่เราจะเซฟอะค่ะ ดังนั้นเวลาจะเพิ่มหรือลดแก้ไขภาพต่างๆเนี่ยต้องพิมพ์เซฟทุกครั้งก็คือต้องเซฟใหม่ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราเซฟเรียบร้อยเราก็กด enter ได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยพอเราเซฟเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากจะเซฟเป็นภาพใหม่ก็คือชื่อใหม่เลยหรือว่าเซฟทับอันเดิม ฟ้าเนี่ยอยากเซฟทับอันเดิม ตรง name ฟ้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็โอเคได้เลย เมื่อเรากดโอเคเนี่ยเขาก็จะโปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าเราเนี่ยจะเซฟทับตัวเดิมไปเลยไหม ก็กด yes ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแก้ไขภาพนะคะ เพิ่มเติมใส่เพจต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเซฟทับชื่อเดิมก็ได้ หรือพี่ๆท่านไหนเนี่ยเวลาแก้ภาพแล้วอยากจะเซฟเป็นชื่อใหม่ ก็ตั้งชื่อใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าโอเค อันนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม เอฟ เจ็ด นะคะ การใช้งานนะ ดูกราฟต่างๆ เพิ่มกราฟเปรียบเทียบกราฟนะคะ ก็สามารถดูจากหน้า เอฟ เจ็ด ได้เลยค่ะ